ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะพี่น้องค่ะพรพารวยสุพารวยนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะการมาขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ ค่ะซึ่ง ทำแบบถูกต้องนะคะก็สิมี น้ำแดง น้ำเปล่านะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ดอกกุหลาบ ท้าวเวสสุวรรณนี่เพิ่นมัก ดอกกุหลาบบ่ค่ะ ที่มาที่ไปเป็นยังไงคือเพิ่นคือมักดอกกุหลาบค่ะ
อยากให้ผมอธิบาย แม่อธิบาย
เดี๋ยวนะคะเด้อแอดสิพาสัมภาษณ์ เจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่นี่นะคะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะเด้อขออนุญาตถ่ายทำ ค่ะวันนี้แอดอยาก ให้พี่น้องเฮาได้รับรู้ว่าการเฮามาไหว้เทพท้าวเวสสุวรรณนี่เนาะค่ะ เพิ่นมักดอกไม้แดงบ่ค่ะ
แม่นค่ะดอกไม้สีแดง
อืม ค่ะ แล้วส่วนมาก
30จ้ะ
คนก็สิประสบความสำเร็จเวลามาขอพรเพิ่นอืม
ดอกไม้ตามกำลังศรัทธาน้ำ 30
อืม อืม นะคะเนาะ ค่ะดอกไม้นี่ตามกำลังศรัทธานะคะพี่น้องเด้อผู้ใดเดินทางมาที่ธาตุพนมนะคะ พี่น้องค่ะอยากมากราบมาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่น้องเพิ่นก็กำลังยุ่งๆอยู่นะคะ พี่น้องค่ะให้ว่าเชิญชวนพี่น้องมาได้ค่ะ มาทำบุญมาขอพรได้เนาะค่ะที่ธาตุพนมนะคะ พี่น้องเด้อ ค่ะแดงอลามงามตาเลยล่ะพี่น้องค่ะ นะแม่หมอนะคะแม่หมอ สวัสดีค่ะแม่หมอ ค่ะแม่หมอไผ่พญานาคนะคะเพิ่นก็ มาขอพรคือกัน
เฮาก็สิได้มาขอพรท้าวเวสสุวรรณคือกันเด้
ค่ะ
ทุกอย่างนั่นล่ะทุกสิ่งทุกอย่างอันใดที่เป็นเทพเป็นพรหมเฮาก็ต้อง บูชาเพิ่นขอเพิ่นทุกสิ่งทุกอย่างเด้อค่ะมามื้อนี้ให้ ลูกเพจของพรพารวยกับสุพารวย
พรชาแนล
จ้ะพรชาแนล
ค่ะ
จ้ะหาจั่งใดมื้อนี้ก็ได้มีโชคมีลาภนำกันเด้อสาธุ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ วันนี้แอดก็สิให้แม่หมอขอพรเพื่อพี่น้องปองปายนำเด้อค่ะ วันนี้แอดก็สิจึงไปทางพุ่นละค่ะ อันนี้ก็สิมีนางแบบเนี่ยจักหน่อยค่ะพี่น้อง ไปคุณไปจึงองค์ ปู่เทพ นะคะพี่น้องเด้อ มีน้ำเปล่ามีน้ำแดงมีดอกกุหลาบนะคะอันนี้ค่ะ ค่ะบูชา ขอพรให้พ่อแม่พี่น้องปองปายประสบความสำเร็จนำกันเด้อ ค่ะพี่น้องเนาะค่ะให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวย รวยยกช่องเลยนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะขอไปน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่น้องเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อธิษฐานเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อิติปิโสภะคะวา เยหมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน นะ ทัง โอ อะระหัง อะระหังนะบ่ สุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาลาธิกา ยักข พันตา นันตคัง โต เว โอสัง อหัง อะระหัง พุท โธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะพอเด้อลูกมาหอดมาถึง ให้ลูกให้หลานโชคหมานเด้อพอเด้อ เฮ็ดช่อง YouTube พรพารวยสุพารวยก็ให้โด่งให้ดัง พรชนะนำเด้อปู่เด้อลูกเดินทางมาจาก บ้านเลขที่226หมู่9บ้านโคกกำลังขึ้นเรือนอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเด้อปู่เด้อสาธุสาธุเด้อให้ลูกให้หลานทำมาค้าขึ้น ครอบครัวแห้งๆเหลืองๆอยู่เย็นเป็นสุขเด้อสาธุสาธุ คือเอาขึ้นไปตั้งแล้วลูก เลือกเอารถวันนี้ตัวเสี่ยงโชคเสี่ยงมาน มักตัวใด เอาก็คือโมนี่ละ516
พี่แก๊กเรียบร้อยแล้วนะแล้วพี่แก๊กก็เคยเอาที่ทำบุญให้พี่
เลือกดูแม่หมอไปใส่โอ้ยหมอมาเลือกบอกแม่หมอมาเลือกให้ดู
สบายใจแล้ว
เอ้า ลืมให้หลอด
หืม
โอ้โหสีแจ่มมากเลย
37 กับ 238 เลือกเอาเด้อพอเด้อให้ถูกเด้อ ค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยตามสบาย นะคะพี่น้อง เหลี่ยมเนี่ยงามครับพี่น้องค่ะ สาธุเด้อปู่เด้อให้โชคให้มา ค่ะพี่น้องคะอันนี้ขอพรจาก ท้าวเวสสุวรรณโณนะคะพี่น้องค่ะ จังใดก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ238 37นะคะพี่น้องเด้อมักจัดคัดผ่านนะคะพี่น้องค่ะทางช่องเสนอไปเป็นเพียงแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเท่านั้นเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดกา พาเดินทางมาขอพรขอโชคขอหมานเนาะค่ะแอดกะหวังอย่างยิ่งเนาะค่ะพี่น้องปองไปสิมีโชคมีชัยมีโชคมีหมานเนาะค่ะ ค่ะคนกำลังไหลมา หลายค่ะพี่น้องค่ะมาขอพรท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะซึ่ง งวดเมื่อกี้นี่ให้ว่า ถือเลขกันหลายแห้งพี่น้องค่ะ จน บ่มีบรรยางแล้วเด้อค่ะตอนนี้นี่ให้ว่า เบิ่งรถค่ะดอกกุหลาบบ่ว่าสิเป็นดอกไม้ดอกไรเนาะค่ะสีแดงล้วนๆเนาะค่ะท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะจังใดก็ขอพรน้ำปูเนาะค่ะให้ได้3ตัวแข็งๆหรือเรารางวัลที่1มา สิได้มากราบมาไหว้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะที่ธาตุพนมเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะคันผู้ใดบ่รู้จักธาตุพนมแอดก็บ่รู้ว่าสิตอบอีท่าใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อธาตุพนมนี่ เพิ่นก็รู้จักมากหนาหลายตาเนาะค่ะ ทั่วประเทศนี้บ่รู้จักธาตุพนมนี่เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นไปไม่ได้เนาะค่ะที่ผู้บ่พี่น้องท่านใดสิบ่รู้จักธาตุพนมเนาะค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะมีความสุขความเจริญเนาะค่ะ ถ้าโชคธรรมานอยากมากราบมาไหว้ก็เดินทางมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะเพราะว่าคนหลายแต่ว่าแพนถือคนบ่ได้เนาะค่ะช่วงนี้มันมีลิขสิทธิ์ส่วนตัวเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ถือคนหลายบ่ได้เด้อ ค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็กราบขอโทษขออภัยในความบ่สะดวกในการถ่ายคลิปเนาะค่ะก็สิเวียนหัวในจักหน่อยนะคะพี่น้องเงือกขึ้นแต่เทิงๆไรก็ได้ หงายกล้องขึ้นแต่เทิงๆเนาะค่ะพี่น้องป้องไปก็อาจสิเวียนหัวในจักหน่อยเนาะค่ะ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้สิครบ10 นาทีแล้วแป๊บนึงเอาจึงขอพรค่ะ ไปบ่ เออซ้ำกัน ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะคะที่เขามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะก็ขอให้ เฮงให้ปังให้ดังให้รวยเฮงเฮงรวยรวยสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ